ฝั่งทางนี้ก็เป็นบันไดลงไปข้างล่างได้พี่น้องเซาะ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 ลงไป หรือว่าสิย่างไปตามทางก็ได้ ย่างไปตามทางไต่ลงไปเรื่อยๆ โรงแรมหลายคัก <laughs> อีนางว่าบ้านเมืองเขาสะอาดเด้พี่น้องบ่มีขยะเลย สะอาดดีค่ะบ่มีตั้งแต่อีนางมานี่บ่มีขยะเลยสักชิ้นนะคะบ่มีความสกปรกเลยจ้ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากๆ ประเทอ่าประเทศเขาดูแลได้ดีมากๆเนี่ย What is that น้องเบิ่งเนี่ย เขาจะมีโบชัววางเป็นจุดๆๆๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่พู้นอันนี้อย่างเนี้ยสนามเด็กเล่น ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ
Children make
ฟรีอะไร take money
I don't know.
บ่รู้ว่าเข้าฟรีหรือว่าต้องจ่ายเงินก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะนี่เป็นสนามเด็กเล่นใหญ่อยู่เด้พี่น้องนี่เห็นบ่เด็กน้อยมาเที่ยวกันหลายหลายส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างชาติโซนยุโรปพี่น้องค่ะ มาเที่ยวอยู่นี่เพราะว่าอยู่นี่อันจะอีนางบอกคร่าวๆง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนว่ามีฤดูเดียว คือฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่บอกว่าอันฤดูร้อนอยู่นี่บ่ร้อนเท่าเมืองไทย กลางคืนอากาศเย็น ส่วนฤดูหนาวก็บ่บ่ได้หนาวหลายก็คือเหมือนอย่างตอนเนี้ยค่ะ ตอนเนี้ยฤอะอ่าฤดูหนาว กลางวันมีแดดแบบนี้เนาะค่ะเนาะกลางวันมีแดดกลางคืนอากาศเย็น นอนสบายให้เบิ่งได้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิติดเด็กน้อย เดี๋ยวอ่านคันว่าติดเด็กน้อยนี่คลิปของอีนางเถอะมีปัญหาเนาะค่ะเนาะพาให้เบิ่งได้คร่าวๆเนาะค่ะเนาะอื้อสนามเด็กเล่นพี่น้อง เอาอีหยังน่ะมันลอย <laughs> พี่น้อง อิงอิงอิงแกเบิร์ดใหญ่อยู่เด้พี่น้องสนามเด็กเล่นพุ่นน่ะเลือดสแมนแตนเลยอีนางกับพ่อใหญ่บ่เข้าไปดอกค่ะเดี๋ยวสิย่างไปตรงท่าเรือโอ้ยเลือดสแมนแตนเลยพี่น้องประเทศสเปน
And we can take bus.
Yeah. Where hotel?
Montezuma.
<laughs> Montesul. ฮะเด้ Montesul อู้โรงแรมมีนางอยู่ข้างบนพุ่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่น่ะเพิ่นนั่นโรงแรมมีนางมอนเตซูลย่างไต่ลงมา ตรงนี้เป็นสถานีรถเมล์สิไปทางใดก็มานั่งรถเมล์ตรงนี้ค่ะ โอ้ยลื่น
Shopping center.
อืม ตะกี้นี่ตอนที่นางเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆพ่อใหญ่เพิ่นบ่เข้าใจไปไหนมาไหนอีนางก็จะถ่ายรูปนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็จะคอยว่าคอยห้ามแบบบ่ให้ถ่ายแบบว่าแล้วเหมือนเหมือนว่าเหมือนคนบ้าอิหยังประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราเข้าเราเข้าใจแล้วอีนางก็พยายามเฮ็ดแล้วก็อธิบายให้เราฟังเนาะค่ะเนาะซุมื้อนี้พ่อใหญ่เป็นคนบอกให้อีนางถ่ายเด้อ <laughs> เลาบอกเธอถ่ายตรงนั้นเธอถ่ายตรงนี้ว่าซั่นพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ข้อย <laughs> ตรงนี้ตรงวงวนเวียนโอ้ยเบิ่งอันตรงนั้นพี่น้องโอ้ยเขาจัดบ้านเมืองเขาได้เลิศซะมันแต่นมากเลยเบิ่งเถอะพี่น้องคะขึ้นไปข้างบนพู้นน่ะ เป็นโรงแรมเบิดเลยเดะน่ะย่างทะลุหากันได้เบิดค่ะ แต่ว่าก็คือย่างออกย่างออกกำลังกายแหล้วเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็จะมีอ่าชาวต่างชาติแบบปลดเกษียณแล้วอายุหลายจั่งซี้พี่น้อง เขาจะมาเช่าโรงแรมกันเป็นรายเดือนรายปีแล้วแต่เพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่นี่มันถูกอีหลีเดะพี่น้องค่าใช้จ่ายอยู่นี่มันถูกแต่ว่าค่าโรงแรมมันบ่ค่อยถูกปานใดเพราะว่าโรงแรมเขาเฮ็ดโรงแรมให้ฝรั่งฝรั่งชาวต่างชาติอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเอาจะข้ามถนนพี่น้องอย่าข้ามถนนก่อน อย่ามัวแต่เว้าเดี๋ยวรถสิตำเอาอุ้ยเบิ่งตรงนี้พี่น้อง อันนี้ก็สนามเด็กเล่นบ่เนี่ยมาตีกอล์ฟดู <laughs> ดู ตีกอล์ฟ <laughs> ตีกอล์ฟพี่น้อง ตีกอล์ฟคนเฒ่า <laughs> โอ้ยเขาจับบ้านเมืองเขาได้เลิศซะแม่นแต่นเลยพี่น้องเอ้ยสิอ่อน ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพอยู่นี่มันถูกกว่าถูกกว่านอร์เวย์ครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้องค่ะอีหลีเด้ เดี๋ยวมื้อไหนมื้อเดี๋ยวคันว่าอีนางอีนางได้มีโอกาสไปซื้อของแล้วได้ไปถ่ายเอ๊ะได้ไปถ่ายเดี๋ยวอีนางสิถ่ายราคาให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้องเลิศซะแม่นแต่นเลย โอ้ยงามดีเว้ย มันก็เมืองใหญ่อยู่เด้บ่แม่นเมืองน้อยๆแต่ว่าบ้านเมืองเขาสะอาดมากพี่น้องคะโอ้ยลมเย็น มันว่า พู้นน่ะ ส่วนมากต้นต้นต้นอันนี้ต้นต้นอันนี้จะหลายบ่รู้ว่าต้นอิหยังต้นบักพร้าวบ่แม่นต้นบักพร้าว <laughs> บ่แม่นต้นบักพร้าวบ่แม่นต้นตาลบ่แม่นต้นหมากจักเขาเอิ้นต้นหยังดุ หรือว่าต้นหมากวะ บ่รู้คือกัน
Temperature twenty-five degrees.
Yeah นั่น อัน temperature เขาเอิ้นอิหยังก็องศา ยี่สิบห้าองศาค่ะนู่นน่ะเขาจะมีบอกยี่สิบห้าองศาโอ้ยพี่น้องเลิศซะแม่นแต่นเลยพี่น้องงามบ่ โอ้ยอยากให้พี่ๆพี่น้องมาแท้เด้เดี๋ยวข้ามถนนอีกก่อน <laughs> รถสิตำเอาค่ะค่าแต่ถ่ายวิดีโอพี่น้องเอ้ย คันว่ากล้องมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อถือกล้องเอาพี่น้อง โทรศัพท์อีนางบ่ได้ระบบกะบ่แม่นระบบกันสั่นเนาะ <laughs> บ่ บ่แม่นระบบกันสั่นสะเทือน เนี่ยต้นอิหยังวะ พี่น้องค่ะ โอ้ยอากาศดีคักอยากจะย้ายมาอยู่นี่แท้เด้ เนี่ยเดี๋ยวหมุนให้เบิ่งอีกสักรอบก่อน พี่น้องบ้านเมืองเขางามเนาะ โอ้ยเลิศซะแม่นแต่นเลยค่ะ There go this side เหรอ Go over there
I live
ฮะ
I live up in this hotel one time.
ดู อืม
I stayed on this side in a small hotel
อืม
on the first time in eighty-five.
อืม
It was the year before you were born.
โอ้ <laughs> You can remember that อ่า <laughs> พ่อใหญ่บอกว่า ครั้งแรกที่เพิ่นมานี่ ตอนที่นางยังบ่ทันเกิดว่าซั่นพี่น้อง แล้วว่าเรามาพักโรงแรมตรงนี้ เมื่อ <laughs> เมื่อจักปี How long? Seventy-five year
Me?
ago? Nine first time to come here.
No. First time. Uh, ten, three, thirty-five years.
โอ้ <laughs>
No.
เฮ้ยเบิ่งต้นไม้นั่นเถอะ
Cannot see that hotel. Maybe one of the small room over there. There's twenty, twenty people from Oslo.
อืม ต้นไม้อันนี้นี่เขาต้องใช้ระบบรดน้ำแล้วก็ดูแลเอา โดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนอยู่นี่มันบ่ค่อยตก แล้วก็อยู่นี่ก็มีแต่น้ำทะเล ต้นไม้ โอ้ย เบิ่งต้นไม้เขางามงามพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ก็ตื่นเต้นเนาะ คนบ้านนอกนี่ก็ได้ เออ ต้นไม้เขางามอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อต้นบักใหญ่ใหญ่เลย เบิ่งเถอะเขาดูแลทำความสะอาด โอ้ย เก็บใบมงใบไม้พู้นน่ะ พู้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย เขาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเขาดีจังเลย เราเบิ่งเถอะพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อว่าบ่มีขยะเลยสักชิ้นหนึ่ง พี่น้องบ่มีความสกปรกเลย แต่ว่าได้ได้กลิ่นงงกลิ่นเหี่ยวอยู่พี่น้องแบบว่าตอนกลางค่ำกลางคืนวัยรุ่นมันมาเหี่ยว มันมาดื่มมันมาหยังมันมาเหี่ยวกันน่ะพี่น้องค่ะ มันมาเหี่ยวตามสถานที่ต่างๆ ได้กลิ่นเหม็นเหี่ยวอยู่